ดีครับ และก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ สองสาม วันมานี้ลูกค้าเยอะจริงๆ คิวเยอะทั้งอารุอิซูชิและไฮโซซูชิ ก็ต้องขออภัยบางทีก็ ด้วยกระแสโซเชียลมีเดียนี่แหละครับสโจจะพามาดูว่าทำไมลูกค้าเยอะเบื้องต้นกราบขอบคุณลูกค้าที่เอาไปลงรีวิวในกลุ่ม Lover Buffet ให้ทางร้านไฮโซซูชิและอารุอิซูชิ ซึ่งลูกค้ามาทานแล้วก็จะรีวิวให้แบบนี้แหละครับเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยอันนี้ของอารุอินะครับเวลาลูกค้าไปลงรีวิวให้เพราะว่าในกลุ่ม Lover Buffet เนี่ยมีคนติดตามอยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วหนึ่งล้าน หนึ่งแสนคนนะฮะอยู่ยอดไลค์ยอดแชร์อะไรเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นตีน้อยนะครับอันนี้พูดตรงไปตรงมาในรีวิวเนี่ยเพราะตีน้อยแบรนด์เขาดังมากนี่ครับอีกคลิปหนึ่งที่ตอนนี้คนดูเยอะมากในคลิปนี้ครับ ก็ยอดแชร์ก็เยอะเหมือนที่เห็นในรูปนี่แหละครับยอดแชร์ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์คือทางร้านน้อมรับทั้งเรื่องชื่นชมและการติเตือนอันไหนดีไม่ดีเราก็ยอมรับนะครับทำร้านอาหารก็ยิ่งลูกค้าเยอะนี่ครับ คืออาหารบางทีที่ลูกค้าถ่ายมาทั้งหมดนี้คือเราเป็นคนทำให้นะครับไม่ ไม่ไม่ได้ว่าลูกค้าบางคน request มาอยากได้โน่นนี่ก็คือตามสไตล์ไฮโซอารีนะครับ แต่ที่ผมมารีวิวว่าลูกค้าสองวันนี้เยอะคือกราบขอบคุณมากๆนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจะโจ้ก็ให้ดูเห็นว่า ในกลุ่ม Lover Buffet เนี่ยด้วยคนติดตามเยอะถ้ามีภาพของร้านแมนไหนไปลงเนี่ยก็คือ ลูกค้าก็จะเข้ามาอ่านมาเม้มวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือมีวันหยุดอันนี้เขาก็มีเวลาก็ไปกินนะครับลูกค้าก็จะเห็นว่าเอ๊ะไปกินแล้วมันตรงปกกับคนที่ไปรีวิวไหมหรือมีอ่า บางคนมารีวิวเพราะว่าทางร้านให้มารีวิวไม่ส่วนทางร้านเราไม่มีนะครับอันนี้ซาโจก็พูดด้วยความสัตย์จริงทั้งไฮโซอารุยแต่ลูกค้ามารีวิวถ้าประทับใจเอาไปลงให้ทางร้านเราก็ขอบคุณนะครับส่วนลูกค้ามา request มาอยากได้อะไรแบบไหนยังไงเราก็จัดให้ตามคอนเซ็ปต์เราครับอาหารสั่งเป็นชิ้นๆจ่ายแล้วจบครบทุกอย่างนะครับไม่มี service charge เด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรทานฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบคิดครึ่งราคานะครับอารุอิซูชิมีที่จอดรถสามจุดหน้าร้านหกคันชั้น สอง บี อ่าสิบเก้าคันชั่วโมงละสามสิบบาททานเสร็จก็มีร้อยหนึ่งแต่ถ้าเลยไปโรงแรมโคโค่จอดฟรีอันนี้อารุอิซูชินะครับ ยังไงก็โทรสอบถามก่อนก็ได้ส่วนตับห่านนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับทั้งไฮโซอารุอินะครับบุฟเฟ่อารุอิมีสามราคานะครับ หกร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเน็ตหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเน็ตและ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ตส่วน หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ตอารุอินี่จะขาย สิ้นเดือนนี้สุดท้ายต่อไปก็จะมีที่ไฮโซซูชิขายไปเรื่อยๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ตจริงๆตัวนี้มันหก หนึ่งพันหกร้อย บาทเน็ตแต่ไม่มีตับห่านเราขายแค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ตยอมรับว่าตับห่านราคาสูงมาก ไฮไลท์ก็เป็นเนื้อวากิวไม่มีข้าวปลาไหลซาซิมินั่นแหละครับหลากหลายวาไรตี้เมนูเยอะมากๆไฮไลท์ของร้าน signature จริงๆก็เป็นปลาดิบชิ้นหนาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามใจลูกค้านะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไปลงให้เยอะๆๆร้านก็มีติชมตอนนี้เรื่องมันปูลูกค้าหลายท่านก็บอกว่ามันออกเลี่ยนไปเราก็จะปรับปรุงนะครับเราก็จะมาชิมกันหลายๆคนแต่ขายดีมากๆนะครับขายดีมากๆก็เลยทำให้มีอะไรติชมเข้ามาเราก็จะมาดูว่ามันต้องเป็นไปตามที่ลูกค้าพูดไหมเพราะว่าวันหนึ่งลูกค้าเยอะมากๆเราก็ต้องเอาส่วนกลางเป็นหลักนะครับขอบคุณที่ติชมเข้ามาอ่าส่วนลูกค้าท่านไหนที่มาทานโปรโมชั่นอยู่ที่ไฮโซนะครับช่วงนี้เป็นโปรอีกุระเติมไม่อั้นก็คือไข่ปลาแซลมอนหลังจากหมดโปรนี้แล้วก็จะไม่มีแล้วนะครับอีกุระซาซิมิแต่อีกุระซูชิอีกุระโด้งล้นๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นกระแสตอนนี้คือเติมไม่อั้นนะครับ หมดสิ้นเดือนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับอีกุระซาซิมิเติมไม่อั้นก็จะเป็นอีกุระซูชิหน้าล้นอีกุระโด้งก็ยังมีเหมือนเดิมกราบขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็กราบขอบคุณกลุ่มเลเวอร์บุฟเฟ่ด้วย